สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ โรงเรียนบ้านเขาดินตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านเขาดิน ตำบลปากู อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี โรงเรียนบ้านเขาดินเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนทั้งหมด 190 คน มีบุคลากรครูทั้งหมด 19 คน เป็นโรงเรียนมีเขตพื้นที่บริการทั้งหมด 2 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่บ้านเขาดินและหมู่บ้านโต๊ะโหนด วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านเขาดิน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี พัฒนาบุคลากรสู่มาตรฐานวิชาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บริบทของชุมชนที่นี่ ลักษณะของชุมชนที่นี่ ผู้ปกครองส่วนใหญ่ร้อยละ 100 จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ทำนาทำสวนและรับจ้าง เพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตของคนที่นี่โดยส่วนใหญ่จะด้อย และนักเรียนก็ขาดโอกาสที่ดีทางการศึกษา และฐานะทางเศรษฐกิจที่นี่ก็จะด้อยตามไปด้วย ดังนั้นข้าพเจ้าจึงเล็งเห็นและตระหนักถึงความสำคัญของนักเรียนที่นี่ ในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่เด็กนักเรียน เพราะนักเรียนถือว่าสำคัญที่สุด ต้องเอาใจใส่ดูแลให้มากที่สุด ทั้งในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน และการเอาใจใส่ พร้อมทั้งในเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนให้มากที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับพรบการศึกษาแห่งชาติ และนโยบายของสพฐ ที่จะต้องให้นักเรียนดีเก่งมีความสุข และให้สอดคล้องกับนโยบาย Soft Power ของรัฐบาลใหม่ในยุคปัจจุบันนี้ หลักการและแนวคิดในการทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าได้ใช้หลักการและแนวคิด ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ว่า เข้าใจเข้าถึงแก้ไขปัญหาและพัฒนา ผนวกกับแนวทฤษฎีหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชนและสถานศึกษาที่นี่ โดยอยู่บนพื้นฐานของหลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา ทั้งในระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ ระดับจังหวัด และประเทศชาติต่อไป ช่วยเหลือนักเรียนประกอบด้วย 5 ขั้นตอนได้แก่ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียน 3. การส่งเสริมนักเรียน 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหา 5. การส่งต่อนักเรียน โดยมีกิจกรรมที่สำคัญต่างๆ ดังต่อไปนี้
กิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทางโรงเรียนบ้านเขาดินได้มีการจัดตั้งคณะทำงาน เพื่อให้การจัดกิจกรรมต่างๆ สามารถขับเคลื่อนได้ตลอดทั้งปี มีการจัดตั้งทีมนำทีมประสาน ทีมทำและครูที่ปรึกษาอย่างชัดเจน ครูที่ปรึกษาเป็นครูที่มีความใกล้ชิดกับนักเรียนมากที่สุด และมีบทบาทหน้าที่ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นลำดับแรก ครูที่ปรึกษามีหน้าที่ในการคัดกรองนักเรียน เพื่อทำความรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล และคัดกรองนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา เพื่อสามารถส่งเสริมแก้ไขปัญหา และป้องปัญหาได้ตรงจุด ทางโรงเรียนบ้านเขาดินมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมเยี่ยมบ้านเทอมละ 1 ครั้ง ประชุมผู้ปกครองเทอมละ 1 ครั้ง มีการเยี่ยมนักเรียนป่วยไข้ไม่สบาย ติดตามปัญหานักเรียนที่ขาดเรียนบ่อย การจัดหาทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนด้อยโอกาสและนักเรียนเรียนดี รวมทั้งติดตามนักเรียนที่มีปัญหาด้านการเรียน และปัญหาด้านพฤติกรรมต่างๆ ทางโรงเรียนบ้านเขาดินได้ให้ความช่วยเหลือนักเรียนในทุกๆ ด้าน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนอย่างมีความสุข
นี้ข้าพเจ้าในนามผู้บริหารโรงเรียนบ้านเขาดิน ขอขอบคุณนักเรียนคุณครู และบุคลากรทางการศึกษา กรรมการสถานศึกษา นักเรียนผู้ปกครองและทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมและร่วมกันขับเคลื่อนในเรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทั้งนี้เพื่อเด็กๆนักเรียนบ้านเขาดินและลูกๆหลานๆของผู้ปกครองในเขตพื้นที่บริการทั้งสองเขตพื้นที่บริการ ให้เป็นเด็กนักเรียนที่ดีเก่งมีความสุข และเป็นกำลังสำคัญที่เข้มแข็งของชาติตลอดไป สวัสดีครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์